อ้าวพี่น้องมาปะเนี่ย
เดี๋ยวพาเดี๋ยวเสียมากัน
มาเบิ่ง
เนาะ
น้องหญิงหญิงนวล FC จะส่งอะไรมาให้เป็นกล่องจุ่มนะฮะ
สรุปว่าบทสรุปผาแดงกับพังคี
กล่องจุ่ม
ไปซัมติงกันไอ้นะไอ้
เปิดมันบ่หรือบ่เปิด
เปิดเลยจ้า
ครั้ง เป็นเวอร์ชัน
เปิดเนี่ยถ้าจะไปของใส่ของยังกะสิได้
เวอร์ชันไหมนะครับ
กะสิได้แอมแปะ
เวอร์ชันไหม
ฟิล์มอย่าบิวไก่เดี๋ยวฟิล์มมาเดี๋ยวฝุ่งออกมาแล้วน่ะนะ
แม่
เออ
สวัสดีครับแม่แม่
สวัสดียาแก้มสวัสดีค่ะยาแก้ม
ครับ เมื่อพี่น้อง นั่นนี่ได้ยังน้อนี่
เจ้ามัดหลายถุงหลายกระเป๋าแถเจ้าโซนอหย่างมาเย็บน้ำเนี่ยน่ะ
นี่เราพอดีถ่ายคลิปไปเป็นหลักฐานถ่ายไปเข้มของ
ถ้าไม่ระเบิด
เอาทำไมไม่ไม่มีอะไรปาดดีๆป่ะลูก
แต่ชอบเรียน
ไม่มี
ไม่มีกลมๆกันนั่นแหมเบิ่งว่าพี่เอาอันกันไกลให้
เอาไหมนี่กันใจนี่
นี่ไงนี่ไง
นี่
ได้แล้วครับได้แล้ว
เอาเตะ
พี่สิแก้แล้วเนาะ
เอาสิแก้แล้ว
เตรียมตัว
เรามาลุ้นกัน
ไป
งูกระโดดขึ้น ของปลอมงูปลอม
อัน
เห็นเขา
เด้งขึ้นไป
เห็นเขาเห็นนะ
มันดีอยู่ที่ว่ามันเป็นงูปลอมนะกูอยากเป็นอันแนวอื่นปลอม
อันนี้
ไอ้อันนี้นี่ยังปลอม ยังปลอม
ค้อมป่วย
โอ้ มา
อุ๊ยอะไรเป็นอาหารเสริมเป็นเครื่องสำอางหรือเปล่า
อาหารหมา
เออเป็นอาหาร อาหารแมวหรือเปล่า
เตะ
อุ๊ยอะไรอ่ะอุ๊ยมันเป็นอะไรครีมอาบน้ำหรอ
อ๋อ
โอมาอุ๊ยพอดีอุ๊ยเอามาพี่ชอบอาบน้ำอยู่เอาไหมพี่ก็ได้
คนละเคิงเด้อ
ไหนดูดูดูซิอะไรนะอุ๊ยอาหารหมาจริงด้วยโอ้ยไม่ใช่คุกกี้คุกกี้ คุกกี้อ๋อเอาไว้กินกับกาแฟ
อาหารเม็ด
อาหารเม็ดชนิดเม็ด เดี๋ยวดูอีกทีอุ้ยอะไรอ่ะ
ค่ะ primer อีก
จะเป็นตอแหลนี่ฮะเอ้ยว่าได้
เออเออเออนั่นนั่น
ได้เอาของได้เอาของ ใส่อีหยังอัน
Primer ค่ะ
อ๋อ
แฟร์เมอร์
บ่บ่ต้องใส่ดอกอีหลาอีหลารู้ขุมขนบ่มีบ่ต้องปกปิด
เออ
อ๋อ
เหมือนกัน
ทีมข้าง
อันอะไรอ่ะ
ปกปิดเหมือนกันค่ะคอนซีลเลอร์ค่ะ
ปกปิดไพรเมอร์เหมือนกัน
คอนซีลเลอร์ ปามีมีหลายหลอดแต่ว่าปันพี่หลอดหนึ่ง
สะออนครับพี่น้อง
เอามาปันพี่หลอดหนึ่งเร็ว
คนละครึ่ง
ๆลบไทยโทรมาหาพี่ทำไม
หมดแล้วหนึ่งกล่อง
ไปกล่องต่อไปมานี่
หลุนเด้อกล่อง
ก็เลยมาผ่อนนะเอกกับแกกล่อง
กองเนี่ยอันตราย
เฮ้ยมด
แม่ติ๋มเหรอ
ระวังระวังแตกเลยนะ
มดกินแล้ว
จะสั่งอาหารเหรอ
อันนี้น่าจะเป็นของกินไหม
อันนี้น่าจะเป็นของหวานนะครับมดขึ้นเลย
เออ เออ
ใช่ โดยเฉพาะเป็นน้ำตาลปึก
มี ไม่ใช่ไม่ใช่น้ำตาลเปลือกอ้อย
อ๋อ
ไป
เขาส่งอ้อยมาให้เขาตัดทอเป็นทอนเป็นทอน
ไฟสด
แมนเบื้องอินเดียบ่เสือพี่น้องเด้อ
ตัดอ้อยไฟใหม่มาให้เจ้า
โอ้ยตัดอ้อยไฟใหม่มาให้โอ้ยอยู่นี่บ่มีสร้างเด้อ เอาไปดิโอ้ดูดูดูซีดูดู
อยู่นี่บ่กินเธอ
จะให้ลองหนึ่งอัน
เฮ้ยรุ่นรุ่นพี่น้อง
โอ้
เฮ้ยอุ้ยโอ้ยังยังยัง
ยังยังครับยังยังยังครับยัง
อุ้ยพี่น้องอุ้ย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 เจอแล้วโอ้ย
ว้า ย
บัดได้แท็กเขาส่งลังเพิงมาให้ อุ้ยทำไมหลายกล่อง
อาหารเม็ดที่เก้าบน
อุ้ยพี่น้องหนึ่งหนึ่งหนึ่งในหาต้องมีของพี่เปาแน่นอนเลยนะต้องมี
อาหารเม็ดที่เก้าบนพี่น้อง
เยี่ยนกวนแน่นอน
ไม่ต้องมีของพี่เปาสักหนึ่งหนึ่งกล่องแหละตรงนั้นน่ะอุ้ย อุ้ย จะอีหยังที่สูมีอารมณ์รวม
หมูฝอย
หมูฝอย
อุ้ยอุ้ยพอดีเลยกินกับข้าวเหนียว พอดีแหละหญิงฉันสิพาเธอไปหนึ่งข้าวเหนียวน้ำมือเศร้าฉันสิพาเธอห่อขายนี่นี่ล่ะ เอามาขายหมอกซ่อมนี่ล่ะห่อละสิบบาท แมน
ขันยังกับตัวยุกว่า
เอาเหนียวเอาอยู่ครัว
ขันยังกับยุกว่า
แมนเขาไปซื้อแตะห่อซื้อมา ธุรกิจ
แล้วก็มาขายเห็น
เพราะได้ค่าน้ำมันเขาค่าน้ำมันไปกลับก่อนซ้อม บอ
กินน้ำกันก็ได้วะ
โอ้ยหอดกูบ่เนาะหอดหอดกูบ่เนาะหอดกูบ่เนาะ หอด หอดกูบ่เนาะไม่ใช่แกมหอดกูบ่เนาะหอดกูบ่เนาะหอดกูบ่เนาะอ้าหอดพอมาขอบคุณค่ะ เฮามาน้ำกันเนี่ยเฮามาน้ำกันเด้บ่หอดบ่ได้เด้ อุ้ยขอบคุณนะครับ อันนี้อันนี้เขาเขาเจ้าเป็นเจ้าของแบรนด์หรือเปล่า หมูฝอยกรอบตาพีพี
รับจ้างรับจ้างไม่ดีเลย
อันนี้เว้านัวหัวมอนกันนะพี่น้องก็บ่ได้เห็นแก่ได้เด้แต่ใดก็ดี เออ
จากชลบุรีเลยพี่น้อง
เอาไปหันหลังเอาไปแต่กินเฮาจะไปแจกลายมันสิเบิร์ดโอ้ยเออ <laughs> เว้าเว้าเล่นเว้าเล่น นี่เอาน้องๆเอามาแจก
แล้วใจดี
ไว้ใจดีแบ่งกันกินไม่แบ่งกันกินนั่นแหละดีแล้วเอาพี่พี่ลบก็
อันนี้พี่
ฉันไม่ได้ให้เธอ
กล่องละสอง
ฉันให้เธอชิม
โอเคอันนี้คืออะไรแคบหมูเหรอ
มันไม่เป็นแค่โอกาสนะ
กินโลดแกกินโลดพี่บอกเล่นมาซื้อ
อันนี้ต้องแกะ
ขอกิน
อ่ะบอกแกมึงสิยังเอาแขวใหญ่ออกมาสั่นเนื้อแดง
ขอบคุณมากค่ะหมูหยองหมูหมูฝอย
ขอบคุณอัพ FC น้องหญิงหญิงนะฮะ
ขอบคุณครับ
บัดสิคนสิว่าหูจักกูสิมาเม่นเด้อโอ้ยแม่นสวดลวดจังได๋ของเขาเนาะก็น้องเขาให้บ่แม่นหยังเขาก็เขาก็เว้ารัดไปก่อนเพื่อมีคนมาด่าข่อยเว้ารัด
บอกกระซัง
กะสร้าง
เขาเจ้าบ่ได้ติดตามมาแต่ที่แรกเขาเจ้าบ่
อุ้ยน่า อุ้ยอร่อยจังเลยลบไทย
ยังไม่ได้กินเลยพี่เปา
บ่ท่านได้ซิม
เอาเต
มันเป็นหอมเจียว
ใส่มังกร
โอ้ยขอกินอัน
พี่น้อง
ก็พออ่ะ
มื้อนี้ต้องข่อยขอมื้อหนึงเพราะว่าหยังข่อยข่อยซ่วงไข่ไหม ข่อยข่อยมี energy ในการเล่าคลิปแน่
คอยปักประแดง
อืมแม่ปรับไปอย่างนั้นเงียบไปเป็นอาทิตย์ หญิงอร่อยมากเลยอ่ะ
อร่อยไหมครับ
อร่อยครับขอบคุณ
เปรี้ยวข้าวเหนียวมาเปรี้ยวข้าวเหนียวคั่วมา
เอามาขายแบบนี้
บอมากินนี่ละ
ใช่พี่
อร่อยจริง อืมอร่อยมาก
มันต้องโรยกับอันนี้พี่เปานี่
อุ้ย สั่งข้าวมาหน่อยสิ
นั่น
กินเบิ้งกันนะ
อุ้ย อุ้ยพี่ลืมเอาแนวกินเซเว่นมาแต่บ้านวะ พี่สั่งไว้อ่ะ เดี๋ยวโทร โทรสั่งสกายมัน
อร่อยเต้ขอกินอีก
อ๋อหาว่า
อร่อยเต้ง
อร่อย
เอาข้าวเหนียวมา
เป็นไงลบไทย
อร่อยครับหอม หอมมันตัวลบเลย
อยากกินยังไงย่างไปกิน
แซ่บอีหลี หันบ้านเดี๋ยวพี่โทรไปเองก็ได้ ไปจบคลิปกัน
อืมแซ่บอยู่จ้ะล่ะเปา
มันเสร็จเอามันแกะไม่แกะได้น้องก็น้องก็เอาให้นั่นล่ะ เอาไปโลด
เดี๋ยวไปกินกระบอกมาแดกมาแล้วว่าต้องเฮ็ดเรื่องกินเนี่ย
เออกินหมูฝอยกระบองปลาแดกวะนี่แม่
เอาแซ่บได้ล่ะ
มันบ่เข้ากัน
เข่าเด้อเข่า เข่า
เออเข้ากับเขาแม่ เข้าก็ได้เออเข้าโอเคเข้าเข้า
เข่า
กินปลาแดกบองกับหมูฝอย
อันหนึงหวาน
เอะอันหนึ่งหวานอันหนึ่งเค็ม
เออบ่มันเขาอีหลีแล้วก็กินกับผักผักเกษตรแหม
อืม อ๋อ
ลองมึงเลยเด้อ
อ๋อ
แซ่บ
อ๋อแจม
เอาโอเค มึงสิเขาบ่
อุ้ยชุดใครอ่ะเหมือนคุ้นๆเลยลายอ่ะ
เออของอีแซมเนี่ยบ่มีไผดอกนอกจากมัน
อ๋อบ่ ปาดวาสนาได้ใส่คิดตันดีแถวบักแซมเอ้ยคนผสมสูตรให้
เขาคือวางสัน
ถ้าปานนั้นกันนักว่า
อืมฮะสูตรมันงามกว่าคนเนาะ
เจ้าฟ้าแดดได้นี่
สิมาฝ่าแดดฝ่าเอ้ยอีหยังผุ่นไปอยู่เมืองทะเลทรายผุ่น
ที่ว่ามันหลาย
เออ
แต่ละมือแล้วบ่คิดหยังเราคิดแต่หาตะหมกตลก
บักแซม บัก บักแซมนี่กับพญาเอกต้องอยู่เมืองเดียวกันสิเขา สิเขาแก็บกันมาครับเมืองฝ่าแดดกับเมืองเสียงเหียนน่ะ
บ่ได้เดียไปแล้วยิงว่า
เข้ากันเลยครับพระเอก
ไม่ใช่เงียน เออว่าใช้ระบบ ซองซองแล้วก็ขี่รถมาเรื่อยๆเด้
บ่ต้องว่ามันนี่มันว่าแต่ผู้อื่นเวลามันอันออกคลิปมันมันบอกปล่อยอันเว้าพื้นผู้นั้นสอนผู้นี้นะ บักแซมนะ
สอนความเขา
เออสอนความเขาเฮ็ดคือคือเด้
อืม
เอาอย่างนี้เราสอนคนคนคือ
เออเสียงคมอีกดไหม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เอาบ่
เอา
สามหนึ่งสาม
มาคนละคันเหรอ
อันเดียวกันไป ลงครัวมา
อ้าว พี่มดทำไมไม่เอาข้าวเหนียวมากินกับหมูฝอยหน่อย
เอา นางเอกสวยอยู่นะ
โอเคครับขอบคุณ FC น้องหญิงหญิงนะครับอร่อยมาก
เอาแล้ว ผมต่อ
เดี๋ยวไปเอาข้าวมากินกลับก่อน
ต่อ โอเคจบแล้วบอก
ดีครับ